สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมทีมงานต้นไทยเจริญครับ สายแข็งเมืองบุรีรัมย์อีกสายหนึ่ง เปิดบ่อเก่าครับ ใช้รถขุดขนาด 14 ตัน kobelco SK 140 LC รุ่น 11 ตัวท็อปนะครับ ออกมาใหม่ๆ นี่แกจัดเลยครับนะ จัดเลย ค่าตัวนี่สดๆ เลยน้อง สดๆ เลย แกะสดๆ มาครับ 3 ล้านต้นๆ อ่ะ ซีรีส์ 500 เนี่ย โอ้ รถแกทั้งสองเลยเนี่ย JO8C ครับนะ 210 ไม่มีโบ อ่ะ ขุดสระก็เพื่อเก็บน้ำพี่น้อง ต้องขุดลึกหน่อยสัก 4 เมตร นี่ครับ คราวก่อนขุดฝั่งนู้นนะ 3 เมตรนี่ น้ำแห้งหมดเลย ไม่มีน้ำใช้ครับ รถผลหมากรากไม้ไม่มีเลย แห้งครับ มีนาแห้งซะแล้ว เดือนมีนานะยังแห้งนะ ถ้าเดือนมีไร่นี่จะแห้งขนาดไหน ว่าซาน <laughs> บอกไปทั่วพ่อใหญ่ชาตินี่ 140 LC รุ่น 11 นะครับ ประกอบเมืองไทยนะครับ เป็นรถขุดแบรนด์ญี่ปุ่น 14 ตันก็ 200 กิโลกรัม น้ำหนักปฏิบัติการนะครับ เครื่องยนต์จับเอาอีซูซุครับ 4JJ เอามาใส่ 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จ รีดมาได้ 89 ตัวครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ปั๊มคาวาซากิ K7V ครับ ตัวเดินเนปเจสโก ช่วงล่าง LC ก็ไบแท็ก 70 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 2 ครับ การ์ดข้างละตัว เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็ก 2 แฉกกันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆ เอา 210 ครับ JO8C ซีรีส์ 500 สีม่วงครับ อัดเต็มกล่อง ใส่ดินเยอะขุดสระสวย ต้นไทยเจริญจัดให้ครับ ว่าซานยังโสด ยังโสด ยังโสดครับ มีเงินอยู่หลายล้านอยู่ ขาดอย่างเดียวผู้สาวน้องเอ้ย ผู้สาวขาสวยๆ มาเลยนะครับ พร้อมยกสินสอดไปขอเลยนะครับ <laughs> ว่าอยู่มาโดนแล้ว อยู่มาโดนแล้ว ยังไม่มีคู่ครองครับสำหรับต้นไทยเจริญ เอา 0.60 ลูกบาศก์เมตรสำหรับบักเก็ตของเขา 4 มิลครับ หลอดไฟนั้น 5 ดวงด้วยกันครับ 5,720 ชั่วโมง รู้สึกว่าจะมีรถแห่มาใกล้ๆ น้องอาจจะได้ยินเสียงนะ โอ้ เอื้อมสุดเหมือนกันนั่นนี่นะ ว่ากันไปนะครับ อ่ะ จัดไปครับ จัดไป จัดเต็มอุ้มพี่น้อง สระลึกนะ นี่แต่งขอบครับ เล่นสองชั้นนะ ค่าตักก็น่าจะเที่ยวละ 80 ถึง 100 ครับ แล้วแต่ตกลงกันเอา รถเที่ยวหนึ่งก็ประมาณ 250 โซนนี้ 250 นะ ค่าตักก็ 100 รถขุด เลยรถดำ รถขุดนี่อาจจะ 90 บาทหรือ 80 บาทหรือ 100 ประมาณนี้นะครับ ส่วนรถดำก็ 120 130 ต่อเที่ยวนะครับ รถไถ 30 ต่อกองในการดันดิน วันนี้น่าจะ 100 กว่าเที่ยวพี่น้อง คูณเข้าไปนะ คูณเข้าไป เติมเชื้อเพลิงอย่างเดียวก็อยู่หมัดครับ เอื้อมสุดแขนครับ เอื้อมสุดแขน 5,720 ชั่วโมงการบินค่อนข้างสูง แต่ว่ารถยังหล่อครับ สีไม่มีถลอก เออ ใส่หลาย ใส่หลาย ดินนี่ประมาณ 250 บาทนะพี่น้อง คิดดู ใส่ขนาดนี้ครับ ค่าดันก็ 250 บาทนี้มาแบ่งกันนะ แบ่ง น่าจะไม่มีนายหน้าครับ เพราะว่าป๋าไทยแกหานายหน้าเองครับ โอ้ รถวิ่งอยู่ห้าคันนะ ก็สงสัยจะพักเที่ยงไหมเนี่ย ขับรถต้องขับไม่เร็วครับ ขับไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อนนะ ทีมงานนี่ทำงานแล้วรถจะต้องสะอาดครับนะ เรื่องห้า สอนี่ยกให้เลยนะครับ คิดดูนี่ เป๊ะนะครับ สามฤดูกาลหรือว่าสามฝน ยังแจ๋วเลย มาดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับนะ ดูผลงานการขุดบ่อ แต่งสโลปไปในตัวครับ โอ้ จะเอาน้ำไว้ปลูกกล้วย เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง ฝนตกนิดนึง ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอได้อยู่ ทุ่งนงทุ่งนาก็ร่มรื่น อากาศเย็นสบายครับนะ ออกซิเจนเยอะ นี่ ขุดอย่างนี้เลย อันนี้ขุดให้ฟรีน้อง ขุดให้ฟรี แต่ว่าเอาดินนะครับ ขอดิน โอ้ นี่เมื่อคืนน้ำนิดๆ ครับ ตรงนี้จะเอาไว้เป็นเกาะยื่นลงมา นี่ก็เดี๋ยวจะขุดตรงนี้ครับนะ จะลงฝั่งนู้นอีก รอดำครับ รอดำมา รอดำมา 140 LC รุ่น 11 หรือว่า SK เนาะ รหัสของ kobelco SK 140 LC รุ่น 11 SK 75 SK 35 SK 200 SK 210 นะครับ เป็นรหัสของ kobelco ครับนะ แล้วก็รหัส แล้วก็จะมี YN เนาะ YN ถ้าเป็นโคมัสุก็เป็น PC นะครับ PC 100 PC 130นี่ครับนะ เป็นวันโวก็ EC XCMG ก็ EX E R ฮิตาชิก็ ZX อะไรมันนี่ครับ รหัสไม่เหมือนกัน ชมไปบ่นไปก็ชาติเจริญทรัพย์นะครับ ธุรกิจดินไม่ได้ทำกันง่ายๆ ลงทุนเยอะนะครับ ลงทุนเป็นล้านนั้นเราจะต้องดูแล หรือว่าบริหารจัดการดีๆครับ ไม่งั้นจะอยู่ยากเหมือนกัน เพราะว่าต้นทุนนั้นสูงครับ เฉพาะรถขุดนี่ ถ้าผ่อนเสร็จเนี่ยถ้าซื้อผ่อนเนี่ย3 ล้านกว่า3 ล้านกลางๆนะพี่น้อง แล้วก็มีเทรลเลอร์อยู่นู่นครับ เทรลเลอร์ก็ไม่ต่ำกว่า300,000 400,000 500,000จนเป็นล้านกว่าล้าน up นะ ถ้า S700นี่ก็ล้าน3ล้าน4ล้าน5ครับนะ แล้วบวกเข้าไปแล้วต้องมี dump มีรถไถอีก โอ้ลงทุนนี่ น่าจะ หกนี่ ต้นไทยเจริญลงทุนน่าจะเบียดเบียด10 ล้านนะพี่น้องนะครับ ก็แกมี dump ด้วย dump เนี่ยคันละล้านเลยเนาะ ถ้ารวมๆแต่ว่ายังโสดอยู่ครับยังโสดอยู่นะ <laughs> สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ดูการทำงานอยู่หมัดพี่น้อง2,000อยู่หมัด การันตีว่า ประมาณเดือนละ200,000น่าจะได้ นะครับ แต่ว่าก็ มีหมายถึงว่าหักแล้วนะ แต่ก็ ลงทุนไปเยอะครับนะ ลงทุนไปเยอะทุ่มทุนสร้าง ใจมันรักก็จัดไปอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ